ครับผมปู่เยี่ยมจะนำเสนอนะครับ ปู่ดำปู่ขาวนะครับ ต่อไปนะครับผมชมพร้อมๆกันนะครับจับไปนะครับ เรามาดูตัวเลขปริศนาปู่ดำปู่ขาวนะครับ อันนี้เป็นลายมือของท่านเองนะครับผม ปู่ดำปู่ขาวนี่ท่านประทับทรงอยู่ที่บ้านน้ำคลองนะครับ เพิ่นสีวางสีเดี๋ยวย้ำเพิ่นประทับทรงนะครับ เอาอวยคาถาเพิ่นก่อน โอมสุรไกไสยุทธสุดยอดสลอดสอดอิตาหุทาลัคนาออตาสุขขังสุขขัง โอมสุรไกไสยุทธสุดยอดสลอดสอดอินตาหุทาลัคนาออตาสุขขังสุขขัง โอมไสยุทธสุดยอดสอดอินตาลัคนาออนตาสุขขังสุขขังเอหิตังพันธังเอหิเอหิจิตตังพันธังเอหิ จิตปูดำปูขาวจงมาพันธะอังกฤษข้าณบัดนี้เถิด จิตติจิตตังพันธังเอหิจิตติตังพันธังเอหิจิตติตังพันธังเอหิมาแล้วเด้อปูมาแล้วมาแล้วปูมาแล้วบาทเนี่ยลาจำได้ว่าลาเพราะว่าลาพ่อเป็นผ้าขาวหัวขาดเด้อล่ะผ้าขาวหัวขาดเป็นทาสใส่คือเก่าปูว่าว่าตลอด ได้ยินบ่ลูกหลานได้ยินบ่ปูเราว่าผ้าขาวหัวขาดเป็นทาสใส่คือเก่าว่าสั่นเพิ่นว่าละพ่ออยู่วัดน้ำคลองมีของให้พ่อตีเด้อล่ะพ่อไปนักไปมักลูกสาวเพิ่นเพิ่นว่าศรีสุดาจันทร์เพิ่นว่าพ่อมักเพิ่นบ่ได้เด้อล่ะมักเพิ่นบ่ได้เพิ่นเอาพ่อไปตัดคอล่ะนี่ไฟแดงไฟดำพ่อล่ะนี่ไฟแดงไฟดำพ่อเขาตัดคอพ่อล่ะตัดคอพ่อล่ะก็พ่อรับใส่หมู่เจ้าคือเก่าเด้อล่ะเอาเขาบอกโอโลไปใส่โลดเราเอาไปจะเก้าโตโลดเพิ่นว่าปูว่าป่านนี้ยังว่าเข้าใจอยู่เห็นบ่ละบาทเนี่ยผู้หนึงล่ะถามปูว่าปูปูมันสิออกสูงหรือออกต่ำปูปูละว่ามันออกเครื่องกลางเด้อล่ะว่าซั่นหมู่เจ้าหูจักบ่เครื่องกลาง มันก็ออก50หั่นเด้เขาตัดหัวพ่อก็ออก50นั่นเด้เห็นบ่บาทเนี่ยเพิ่นว่าโอ้ยลูกหลานบ่เข้าใจเด้อปูเอางวดนี้เอาให้เพิ่นใหม่เด้อปูบาทเนี่ยอีโตใดเอาซักซ้อมกันก่อนเด้อเอาเห็นตัวเลขวะนี่ปูเขียนให้ปูเขียนให้อันนี้เป็นลายมือปูอันนี้เพิ่นเทียบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 เนาะปู่รับบุญจากลูกหลานกัน ห้าหกช่องละเพิ่นมายามมื้อนี่อิติปรมิตาวติงสายอิติสัพพัญญูมาคตาอิติโพธินะโมปโตอิติปิโสเตนะโมอิติปิโสอิเชเสอิเชเสพุทธนาเมอิมินาพุทธังโสอิอิโสดังวุฒาปิติ อิ อายันตุพันโตอิฐานิสีลานาเนขมาปัญญาสหวิยคติสัจจาธิฐานะสเมตุเปกขายุทธโยคณาตอาวุธานิติ ขอได้รับบุญกุศล จากช่องทุกๆช่องนะ จากปู่เยี่ยมพารวยช่องสวัยพารวยช่องโอปอนาคีเบิกทรัพย์แล้วก็ช่องพ่อ
ทองใส
ทองใสพารวยนะยินยอมพร้อมใจให้บุญกับปู่ขาว ก็ขอจงเป็นรัศมีปรากฏ เปลี่ยนเป็น ข้าวปลาอาหารเสื้อผ้าแพรพันเครื่องนุ่งห่มยวดยานพาหนะ เครื่องเหี่ยวของกินวิมานทิพย์ทั้งหลายจงบังเกิดแก่ปู่ขาวด้วยเถิดอ้าวปู่ได้รับเด้อปู่เด้อลูกหลานอุทิศให้รับบาทเนี่ย อ้าวขอโชคลาภในบาทเนี่ยปู่ให้โตใด ปู่วันนี้เขียนให้ ผู้หนึ่งยางไปเอาอันนั้นมา เขียนปูในอยู่ ทั้งนั้นล่ะ
เยี่ยมบ่
ขวดอันนั้นน่ะ
เดี๋ยวเอามาให้ก็ได้
ขวดแนวฉันนะอยู่ข้างๆโต๊ะละ ย่างไปมองใกล้ๆโต๊ะตั้งของละย่างไปอีกฟากพุ่นไว้ไปโต๊ะไป วะไปอีกทางขวามือทางน้ำบาดาลหุ่น นั่นละเห็นว่าแถวนั้นละ อ้าวปู่วันนี้เขียนให้ลูกให้หลานมึงดูโตใดบาทเนี่ย จิตติจิตตังพันธังเอหิจิตติจิตตังพันธังเอหิ น้ำมันนั่น150อยู่ในถุงบ่
โอ้หอยอยู่ตั้งหัวพ่อเนี่ยครับ ยับออกมาอีกครับอยู่ผายเขียวทั้งหลังทั้งหลัง หัวมือของพ่ออยู่ทั้งหัวนะครับ ทั้งหัวทั้งหัว
งวดก่อนพ่อเขียนให้ เบิ่งบ่
ซื้อหัวซื้อหัวครับซื้อหัวพ่อนะอยู่ทั้งหัว
งวดก่อนปู่เขียน
เอ็มร้อยครับเอ็มร้อย
เบิ่งเด้อ
แม่นครับ
งวดก่อนปู่เขียน7เขียน7ขึ้นก่อนนี่7เนี่ยปู่เขียนไว้เนี่ย7เนี่ย ตัวที่สองเดี๋ยวให้ปู่เขียนให้ก่อนเด้อ
เรียบร้อยดีบ่
เขียนตัวที่สองแล้วปุ๊บ ปู่เขียน7แล้วก็5นี่
เหี่ยวแมวแป้ว
7 5ตัวที่สาม
75
ยาจะไปคิดจังไดอยู่ไหนนี่ปล่อยเข้าไป
ปู่ว่าเขียนหัวมันยังไงล่ะสันเพิ่นว่า นี่ตัวนี้สิคือ6นี่ละแต่ว่าเพิ่นบอกเขียนหัวยังไงอีกตัวหนึ่ง นะครับ
เขากำลังเดินมากับตาน้อย
งวดก่อนปู่เขียนให้จังซี่ละ เบิ้ง
ปล่อยใส่คน
ปล่อยในป่าไว้เลย
เลขที่ออกนะครับผมเลขที่ออกเลขที่ออก
พอนะมองต้นไทยไว้ งานปงแล้วก็ข่อยได้ไปปล่อยมาหันต้น มาไถ
ทวนให้นะครับ7
มีเหี่ยวหมดละล่ะนะ
นี่มองนี่เป็น7เพื่อนนี่7โบราณเพื่อนนี่ ตัวนี้5นี่
มีน้ำหมดลูก แม่น้ำ
ตัวซ่อนไว้ตัวนี้0
งวดก่อน
วัดก่อนทวนก่อนนะครับออกทั้ง 3ตัว
แม่ตักให้แม่ตักให้
ตรงๆเลย
ตัวนี้ นะครับผม ตัวนี้กลายเป็น2มันนอนแอ้งแม่งอยู่ตรงนี้ มัน2หรือมัน8ผู้ขาก็สงสัยอยู่หรือเสียมาใส่2 1นี่บอกก็ยังว่าอยู่ ฟ้าก็เพิ่นซ่อนไว้น้ำกันเนี่ย2กับ3มันก็เป็น2กับ3ซ่อนไว้น้ำกันนะครับผม เอาปูเพิ่นเขียนให้ยังซี่งวดนี้บาทนี่
นี่
ซื้อจิตปูเด้อปูเอ้ย ให้ลูกหลาน ได้รับตัวเลขให้เห็นชัดเจน สาธุสาธุเอหิจิตตังพันธังเอหิเอหิจิตตังพันธังเอหิเอหิจิตตังพันธังเอหิ
นี่ก็แต่น้อย แต่น้อยเพี้ย
เป่า
เดินไปกับตาน้อย ไหมไป ขี่คอดี หน่อยบละ
ใจหน่อย ใจหน่อย น้อย
ทางนี้มาทางนี้ทางนี้แขนมา
แยกกลุ่มแล้วมีลูกสองคนเลย
บอกของผู้ใดนั่น
ก็นั่นไงมาแล้ว
โอ้
ขี่คอขี่หลังเลยลูก
ร้านโตมาให้เยี่ยม
บอก ของอีจอยบอก
บ่
ของไผ
ฟัง ลูกของร้านได้ทำ
แต่ทำงานก่อน โอ้คู่เท่าอินคู่จิตเจอกับ
ออกมาแล้ว
ฮะ
อืม
เลขปริศนาปู่ดำปู่ขาวนะครับผมเอหิจิตตังวัฏทังเอหิ
ร้านคู่สิ นวัตข้ามนะ โอ้ทำมอจะซิกนามาแต่ข้างกับว่ามีแม่น
เอาปูเป็นอย่างน้ำทรงลูกหลานปู โอ้ละพอเท่าแล้วเด้อละเพิ่นว่าปูเท่าแล้วล่ะ เป็นผู้เฒ่าน้ำทรงเด้อ
คู่ซิดลูกคู่แว
โอ้
ล่ะว่าซั่นเพิ่นว่า
จักแล้วรู้จัก
นวัตข้ามนะ
รู้จักแล้ว
ผู้ที่เป็นร้านเล่า
อืม
พ่อเป็นผู้เฒ่าน้ำทรงเด้อล่ะพ่อสิส่งฮอดบ้านดอกล่ะว่าซั่น
มาไล่หอดหมองเลยบลู
ปู่เฒ่านำส่ง
เพิ่นว่า ลาหมู่เจ้าชี้แปดๆมาบ่ล่ะ
ที่88มาละปู่
แปดๆหมู่เจ้า เติมน้ำมันมาอยู่บ่
เติมปู่เติม
เอา
ต้องได้เติมน้ำมันมาแล้วเนาะ
สิมีพ่อโตว่าละ88เพิ่นว่า ลามูเจ้ามา38บ่ล่ะ
กินแล้วลูกกินน้ำให้พี่ก่อนกินน้ำก่อน
เอา
38
38 48ล่ะปู่
48ละปู่
48 <laughs> ปู่ว่ามา48 พ่อสิเป็นพ่อเฒ่าน้ำทรงเหรอว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม อืม
เอาพ่อเฒ่าหลายๆเด้อล่ะว่าซั่นเพิ่นว่าเอาเฒ่าน้อยๆเอาบ่ปู่
โอ้ อืม
ถามได้ตี้
อืม
เอา พ่อเฒ่าน้ำทรงว่าซั่นเพิ่นว่า เอาลูกหลานเอาโลดว่าซั่นเพิ่นว่าพ่อให้จะเก้าห้อยว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
เอาล่ะเอาจะเก้าห้อยเด้อล่ะพ่อเป็นผู้เฒ่าน้ำทรงว่าซั่น คลิปนี้ก็ขอบคุณ ปู่ดำปู่ขาวเด้อ พ่ออยู่เมืองน้ำคองมีของให้พ่อตีเพิ่นว่า อยู่เมืองกุมภาวาพุ่นล่ะ
บ่เสลยให้แหน่บ่ปู่ เสลยให้แหน่
ละ พ่อเสลยบ่ได้ล่ะพ่อเว้าซ้ำนี่ล่ะล่ะเพิ่นว่าพ่อเข้าใจเพิ่นว่า
เอา ย้ำใหม่ดูปู่ว่าตัวใดก่อ
เอาพ่อว่าละหมู่เจ้าขี่แปดๆมาบ่ล่ะ ละพ่อเป็นผู้เฒ่าแล้วเด้อล่ะผู้เฒ่าน้ำทรงเด้อล่ะพ่อสิเป็นผู้เฒ่าน้ำทรงเพิ่นว่า
อืม อืม
ล่ะพ่ออยู่ วัดน้ำคลองมีของให้พ่อตีเด้อล่ะ
อืม
หุย
ปึ๊ก
หุยเพิ่นว่า เอาคันปึกลายก็เอาจากเก้าตัวโลดว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
ลาเอาจากเก้าตัวโลดว่าซั่น
เก้า
เอาปู่เยี่ยมกสิ อาราธนา คุณของปู่ ดำปู่ขาวผู้ศักดิ์สิทธิ์อำนวยอวยชัยให้ แฟนช่อง ทุกๆช่องนะครับเปิดกระดาษให้นะ
เปิดกระดาษ
ครับช่องทองใสพารวยช่องสวัยพารวยช่องโอปอเบิกทรัพย์นาคีนาคีพารวย เปิดทรัพย์พารวยนะครับน้องโบนะครับผมให้ได้รับพลังจิตพลังใจ ให้ได้รับ อักขระ ให้ได้รับเงินทองให้ได้รับความร่ำความรวยความห่างความมี จากสวงสวรรค์ทันทีณบัดนี้นะครับให้คนกดไลค์กดแชร์ให้ถึงแสน ภายในเดือน2เดือน3เดือนนี้เด้อให้ได้สุผู้สุคนนบานเนี่ย
สาธุ
สาธุ
สาธุสาธุ
สาธุ
สาธุ
อสังสุรไกสยุทธสุดยอดสลอดสอดอินตาพุทธาลัคนาอ่อนตาสุขขังสุขขังอสังสุรไกสยุทธสุดยอดสลอดสอดอินตาพุทธาลัคนาอ่อนตาสุขขังสุขขังอสังสุรไกสยุทธสุดยอดสลอดสอดอินตาพุทธาลัคนาอ่อนตาสุขขังสุขขังอหังวันทามิสัพพสุ
สาธุสาธ
สาธ
ุ
ปุูไประบาดเนี่ย ไปละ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  อยู่ดีมีสุขสุขสุขคนเด้อ มา
ตีเป็นอย่างไรคุณครับ
ตีเป็นหยังล่ะค่ะบัดนี้
984
ฮะ
984 ครับ
ฮะ
เอ้า
เพิ่นให้ตัวใดแล้ววะ
กดยังครับ
มันว่าเก้าไปเก้าเก้าเก้าไป
กดหยุดยัง